ส่องค่าเทอมโรงเรียนที่น็อตชมพู่เตรียมส่งลูกชายเรียนต่อในอังกฤษ เรียกว่าเพลแค่แป๊บเดียว สายฟ้า พายุ น้องแฝดทายาทหมื่นล้าน บุตรชายของแม่ชมพู่ อารยา และพ่อน็อต วิสรุตก็อายุ 5 ขวบแล้ว ล่าสุด พ่อน็อตกับแม่ชม ก็พาลูกๆทั้ง 3 คนบินไกลถึงอังกฤษ และเดินเยี่ยมชมโรงเรียนประจำชายล้วนชื่อดัง ในย่านแฮโรกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ค่าเทอมอยู่ที่ 15,570 ปอนด์คิดเป็นเงินไทยราว 667,746.41 บาท และรวมค่าอาหาร ค่าเล่าเรียน หนังสือเรียนค่าเครื่องเขียนและค่าซักรีด โดยจะจ่ายล่วงหน้าภายในวันแรกของภาคเรียน สำหรับวิชาที่ต้องการเรียนเพิ่มเติมมีค่าใช้จ่าย เพิ่มเติมมาอีก สำหรับค่าสมัครลงทะเบียนอยู่ที่ 350 ปอนด์คิดเป็นเงินไทย 15,006.86 บาท ซึ่งไม่สามารถคืนเงินให้ภายหลังใดสำหรับ Harrow School เป็นโรงเรียนประจำชายล้วนชื่อดังที่เก่าแก่ และมีประวัติที่น่าสนใจ โดยถูกตั้งขึ้นเมื่อปี คริสต์ศักราช 1572 ภายใต้กฎบัตรที่ได้รับพระบรมราชานุญาตจาก สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 ถือเป็นโรงเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษด้วยประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 450 ต่อ